Just say Lalisa love me, Lalisa love me. Call me Lalisa love me, Lalisa love me. Oh, 알잖아 attitude. 뭐 더 어쩌라고. The loudest in the room.
ครับสวัสดีครับองค์นี้ก็เป็นพระสมเด็จ พิมพ์ยอดขุนพลนะครับที่เราเรียกติดปากกันนะครับหรือ พิมพ์ขาโต๊ะ3ชั้นนะครับขาโต๊ะ3ชั้นหรือพิมพ์เจดีย์เล็กนะครับก็สร้างประมาณ 2396 เป็นต้นมานะครับ สมัยรัชกาลที่4นะครับเข้ารัชกาลที่5ก็มีนะครับ ก็เนื้อหามีความแกร่งแข็งนะครับองค์นี้ก็มีความเก่า คราบแคนไซต์มีคราบขี้ปวกด้วยครับปวกเกาะนะครับ ก็ถือว่าเป็น พระสมเด็จ อีกหนึ่งพิมพ์ที่ควรค่าแก่การสะสมนะครับ สวัสดีครับ